วัดอินทารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ตลาดพลูมากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดิน ทรงสถาปนากรุงธนบุรี เมื่อมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ ก็ให้สร้างพระรูปฉลองพระองค์ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลย200 กว่าปีครับ เป็นเพราะพระบารมีของพระองค์ท่าน จะทำให้ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบริเวณวัดทั้งหมดอยู่คู่บ้านเครื่องเมืองต่อไปเพื่อลูกหลานเรา ชื่อวัดอินทารามเนี่ยมีทั่วประเทศไทย แสดงว่าเป็นชื่อที่มีมงคลมาก วัดเนี้ยมีอายุเก่าแก่ประมาณ 300 กว่าปีนะครับ ก็คือเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยา เกตได้ว่าบริเวณวัดเนี่ยอยู่ติดกับคลองบางกอกใหญ่
คือสมัยก่อนอะไรก็ตามแต่ที่ติดกับคลองเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทั้งนั้น
ครับสมัยก่อนเนี่ยทางน้ำเป็นหลัก ทางรถยนต์ยังไม่มีเป็นทางดินส่วนใหญ่เป็นทางเดิน เป็นทางเกวียน
ครับ
ถ้าเดินทางมาจากพระราชวังเดิมเนี่ยถึงวัดอินเนี่ย2 กิโลเองฮะทางน้ำนี่ถือว่าใกล้มากฮะสมัยนั้นเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากที่สถาปนากรุงธนบุรีแล้วเนี่ยเห็นว่าบริเวณวัดเนี่ยซึ่งเป็นวัดรกร้างใหญ่โตก็คงสมัยก่อนไม่มีตึกรามบ้านช่องแบบนี้นะครับก็เป็นคงเป็นเรือนไม้เป็นอะไรลักษณะนี้นะครับฟังจากเจ้าวาดเก่าๆที่ท่านเล่ามาผมบอกว่ามีอาณาบริเวณประมาณ100 ไร่พระองค์ท่านโปรดวัดนี้มากถึงขนาดเรียกว่าให้สร้างกุฏิทั้งหมด120 หลังฮะคิดดูว่าจะมีพระสงฆ์สามเณรที่จำวัดนี้อยู่ขนาดไหนบำรุงวัดนี้จนกลายเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเลย
วัดอินทารามวรวิหาร เดิมชื่อวัดบางยี่เรือนอก ตั้งอยู่เคียงคู่กับวัดบางยี่เรือใน หรือวัดราชคฤห์ในปัจจุบัน จนเมื่อครั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง แต่หลังจากการผลัดแผ่นดินในปีพุทธศักราช 2325 วัดอินทารามได้ลดความสำคัญลงไป กระทั่งได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ โดยพระยาศรีสหเทพ ทองเพ็ง ต้นตระกูลศรีเพ็ญในสมัยรัชกาลที่ 3 จึงเรียกได้ว่าวัดแห่งนี้มีสองยุคทองที่แบ่งพื้นที่ค่อนข้างชัดเจนคือ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น บริเวณริมถนนเทิดไทย โดยมีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ และองค์พระประธาน พระพุทธชินวร และพื้นที่ดั้งเดิมริมคลอง สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี
ขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณอุโบสถหลังเก่าก็คือสมัยอยุธยานั่นเองพระพุทธรูปองค์ใหญ่นู้นเลยนะครับเป็นองค์ประธานทรงชุดกษัตริย์เลยหรือถ้าข้างหลังเลยก็ตามเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ข้างหลังเนี่ยเป็นสมัยอยุธยาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเมื่อมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ทรงโปรดวัดนี้มากก็ให้สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์ก็คงจะมีความใกล้เคียงกับพระองค์ท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยบรรพบุรุษเราเก่งมากนะครับมีการปั้นพระพุทธรูปเป็นปางต่างๆจากสมัยอยุธยาที่มีอยู่10กว่าองค์สมัยธนบุรีแล้วก็รวมทั้งรัตนโกสินทร์รวมทั้งหมด32องค์
เราเข้ามาเนี่ยเราเห็นบรรยากาศของการก่อสร้างพระพุทธรูปบางองค์ก็มีสภาพแตกหัก
ฮะ ครับ
อะไรนี่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
วัดนี้ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยขุนนางเนี่ยมักจะสร้างวัดอุโบสถถวายพระเจ้าแผ่นดินแล้วรัชกาลที่3เนี่ยก็ส่งให้ทำนุบำรุงทรงสร้างเพิ่มเติมเข้ามาฉะนั้นพอไปสร้างอุโบสถหลังใหม่อุโบสถหลังเก่าก็ว่างเว้นลงก็กลายเป็นวิหารใหญ่รูปเก่าๆก็เสื่อมสภาพลงนะครับหลังจากที่กรมศิลปากรเข้ามาสำรวจแล้วนะครับบางองค์เนี่ยไม่ใช่เนื้อปูนนะฮะข้างในเป็นโลหะฮะสมัยนั้นเราอาจจะต้องเตรียมการเอาไว้ว่าถ้าเกิดพม่าลุกเข้ามาพระพุทธรูปโบราณต่างๆเหล่านี้อาจจะเสียหายได้อันนี้เป็นความชาญฉลาดนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปต่างๆก็จะถูกปั้นออกเป็นองค์ใหม่ฮะ
จากการวิเคราะห์องค์ประกอบของโบราณวัตถุโดยวิธีการเอ็กซเรย์พบว่าพระพุทธรูปบางองค์ผ่านการซ่อมแซมมาหลายครั้งแล้ว ทางมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตระหนักถึงคุณค่าความยั่งยืนในการอนุรักษ์จึงทำการระดมงบประมาณกว่า 10 ล้านบาทจากการบริจาคของประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเพื่อทำการบูรณะสมบัติของชาติ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมยังช่วยผลักดันงบประมาณถึง 20 ล้านบาทบวกกับเงินทุนของทางวัดอีกส่วนหนึ่งทำการบูรณะอุโบสถหลังเก่าให้กลับไปสู่รูปแบบเดิมคือโบสถ์มหาอุดที่ไม่มีช่องหน้าต่าง ด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องล้วนเชื่อว่าพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะช่วยทำให้การระดมทุนและการดำเนินการทุกขั้นตอนลุล่วงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ต่อไป
เข้ามาในบริเวณของโซนดั้งเดิมเนี่ยทุกๆตารางนิ้วเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับขณะนี้วิทย์กับพี่อ้นนั่งอยู่ในพระวิหารมีเตียงวิปัสสนาหรือจะเป็นเตียงบรรทมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ที่เราอยู่ใกล้ชิด
นี่แหละครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
นี่แหละครับที่เรานั่งพิงอยู่นะครับ
หมายความว่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาทั่วๆไปเดินเข้ามาเนี่ยก็สามารถเข้ามาจ้องมองอย่างใกล้ชิด
มาได้เลยเขาสันนิษฐานว่าเตียงหลังนี้พระองค์ท่านมาที่วัดนี้ และทรงโปรดการนั่งวิปัสสนาคนไม่ค่อยรู้นะครับทางด้านหลังเนี่ยนะครับตรงลูกกรงนะครับเป็นงาช้างงาช้างเนี่ยที่จะเอามาประดับกับเตียงหรือว่าตั่งส่วนใหญ่เป็นพระมหากษัตริย์เท่านั้นเองนะฮะ
นอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วยังมีเรื่องของงานศิลปะชั้นสูงชั้นครู
ครับแต่เพียงแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้
เบื้องหน้าพระอุโบสถหลังเดิมเป็นที่ตั้งของมหาเจดีย์คู่สีทองอร่ามตาพร้อมป้ายกำกับชัดเจนว่าภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีและพระอัครมเหสี ชาวบ้านขนานนามเรียกว่าพระเจดีย์กู้ชาติ
บวช 14 มิถุนายน ตั้งแต่พ.ศ. 2511 แถวนี้ก็รกร้างหมดญาติโยมก็ไม่ค่อยรู้จัก สมัยก่อนถ้าจะมาวัดอินเนี่ยบอกวัดอินไม่ได้ ต้องบอกว่ามาวัดใต้ ญาติโยมเก่าๆแท็กซี่อะไรที่รับผู้โดยสารก็ตอบมาวัดใต้ที่จะมาถูก ทุกคนมาด้วยศรัทธา ตั้งแต่หลวงพ่อองค์เก่าแล้วไม่เคยเสียเงินเสียทองเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์วัดญาติโยมก็เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก็ยังบอกพระลูกเณรหรือญาติโยมที่มาช่วยงานกันอยู่อย่างเงี้ยบอกว่าเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยศรัทธา เรามีแผ่นดินอยู่ได้เพราะพระองค์ท่านนะขอให้ทำดีอย่างเดียว ไม่ต้องไปบอกบุญเรี่ยรายใครแต่มาไม่ชอบพระองค์ท่านนะดูที่ชูดาบเนี่ยเงินเข้าวันก็พอค่าน้ำค่าไฟเดือน6 7 หมื่นนะอยู่ได้อยู่ได้ แล้วก็ค่าจอดรถก็ไม่เก็บ
การเดินทางมายังวัดอินทารามในปัจจุบันต้องใช้คำว่าสะดวกสบายอย่างที่สุด นอกจากทางรถยนต์แล้วยังสามารถโดยสารรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีโพนิมิตรเดินเท้าถึงได้ภายในเวลาไม่เกิน 10 นาที
คนที่อยู่แถวบริเวณรอบตลาดพลูหรือบางยี่เรือยังมีการเล่าต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายทวดเทียดในวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันที่ 17 เมษายนซึ่งเป็นวันประสูติของพระองค์ท่านนะครับวันปราบดาภิเษกของพระองค์ท่านวันที่ 28 ธันวาคมประชาชนชาวไทยก็จะหลั่งไหลเข้ามาที่นี่มากพอสมควรแต่ยังเชื่อว่ายังมีอีกที่ยังไม่ทราบว่าวัดนี้คือวัดประจำรัชกาลพระองค์ท่านครับล้วนอยากจะเรียนเชิญนะครับทุกคนที่เป็นคนไทยชวนลูกหลานกันมาวิหารเปิดทุกเช้าตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงเย็นมากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดิน
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ